แรร์ของแท้ลาบูบู้ของลิซ่าคือตัวเดียวในโลก คาซิงลุงศิลปินผู้ออกแบบอาร์ตทอยสุดฮิตลาบูบูส่งตุ๊กตาตัวพิเศษที่มีตัวเดียวในโลกให้กับลิซ่าลลิสาไอดอลสาวชื่อดังที่ทำให้ตุ๊กตาตัวนี้กลายเป็นกระแสถล่มทลาย โดยลิซ่าได้โพสต์สตอรี่ไอจีห้อยตุ๊กตาลาบูบูสีฟ้าที่กระเป๋าพร้อมด้วยรูปภาพของซิโมโมสีน้ำตาลกับแท็กชื่อของคาซิงลุงซึ่งหูของตุ๊กตายังเขียนข้อความ To Lisa Thank you เอาไว้ด้วยค่ะสำหรับตุ๊กตาซิโมโมกลายเป็นข่าวไปทั่วโลกหลังลิซ่าโพสต์ภาพแกะกล่องแพ็กเกจ Pop Mart ในสตอรี่เมื่อวันที่ 16 เมษายนและภาพที่ใช้ตุ๊กตามาประดับกระเป๋าไคเท่เอลิน่าใบละ 2,600 ดอลลาร์หรือประมาณ 100,000 บาทที่ทีนโวกบอกว่าแม้ตุ๊กตาตัวละ 31 เหรียญหรือ 1,148 บาทจะมีราคาที่ถูกกว่ากระเป๋ามากแต่ตอนนี้กลายเป็นของหายากและหมดสต็อกไปเรียบร้อยแล้วค่ะ